พี่โซอะ นักข่าว
<laughs> ไม่ใช่ โอ้ย
ติดแซวติดแซว
แล้ว
ติดแซวผ่านไลฟ์ไปเลยนะ
เอาแล้วนะ
ครับ
ไปวันนี้เลิกงามยามดีเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่าพร้อม
อืม
มาก ๆ ครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะสนุก
อืม
เพราะว่าที่เรารันที่เราซ้อมกันไปเมื่อคืน เราก็รู้สึกสนุกเหมือนกัน
สนุกมากครับ
ใช่ฮะ
เป็นรูปแบบเกมที่ เครียดหมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงหมายถึงว่าข้างในอะสนุกแต่ว่าพวกเราเครียดในการเตรียมตัวมากเพื่อให้มันแบบแปลกใหม่
เพราะว่า เพราะว่าบาง บางเรื่องเราไม่รู้เลยนะ
ใช่ครับ
ขนาดสคริปต์เนี่ยเราเพิ่งได้เมื่อวันนี้เองครับ เมื่อเร็วๆ เมื่อกี้สดๆ
ร้อนๆเลย
ใช่
ร้อนๆ แล้วก็เกมเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าเขาอยากได้ความสดใหม่อยากได้ความความ moment ที่มันเวอร์เวอร์กันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเกมที่เราซ้อมกันมาบนตอน
ครับ
run ก็จะเป็นแบบ ไม่ไม่ใช่โจทย์จริงอ่ะอืมเป็นหลอกเราครับ
เป็นหลอกอะ ครับ ใช่ฮะ
เมื่อคืนซ้อมกันหนักหน่วงเลย
หนัก
อ่าใช่ครับ
หนักหนักครับ คือคือไม่ไม่ไม่ได้หนักในแง่คอนเสิร์ตนะแต่ว่าหนักสคริปต์เวลาเอยอะไรเอยให้มันต้องแบบ
รู้สึกว่าลงตัวอะไรเรียบร้อยละ
อืม
ไอ้ถ้าเกิดไม่กลัวโจทย์เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวโจทย์มาก็ค่อยว่ากันแต่ว่าแต่ว่าลงตัวครับแล้วก็งานนี้ก็ผมว่าสนุกอะสนุกมากๆแบบปล่อยจอยเลย
ใช่ <laughs> ครับ
กลัวทีมงานเขาจะแอบเปลี่ยนสคริปต์เราอีกไหม
อยู่แล้วผมคิดว่าน่าจะ
หรอ หรอ
<laughs> คือคือคือมันดูออกเลยว่าว่ามันเป็นตัวหลอกอ่ะ
อ่า
ใช่ฮะ มันฟาเก้อะ
แม้กระทั่งเกมอะนะฮะ
ในงานนี้มันจะมีอะไรบ้างนอกจาก part เกม
ก็มีร้องด้วยครับมีมีมีโชว์แต่ว่าจะจะไม่ไม่ใช่สเกลแบบคอนเสิร์ตที่เราเคยทำก็จะเป็นโชว์ที่
อ่าใช่มีโชว์ด้วยครับ
ก็ทำโชว์มาแหละแต่ก็จะแบบว่าเบาๆจอยๆกันได้ใช่มุดมู
อืม ม้วนใจจอย เขาจะเพลงหรือเปล่า
อืมจริง ๆ แล้วก็ก็ ก็มีกับร่วมกับทีมงานครับ ก็เลือกเลือกกันมาใช่ครับ
อยากพูดถึงธีมอะธีมธีมงานวันนี้มันคืออะไร ชื่องาน
ไลฟ์
Life is but a dream
But a Dream
อ่า
ก็ จริงๆผมว่าก็ก็ตรงตัวครับ
อืม
แปลว่าอะไรกด Google ให้ผมหน่อย
<laughs>
ล้อเล่นล้อเล่นก็ก็ชีวิตก็เป็นเหมือนความฝัน
เออ
feel feel นั้นนะครับคือคือประโยคนี้เราเราตีความได้หลายแบบเลย
อืม
จะแบบตีตีได้หมดเลยแล้วแต่คนรับสารเลยจะตีความแบบไหนแต่ว่าฉะนั้นก็นี่แหละเราอยากเล่นธีมเนี้ยมาบอกซึ่งเดี๋ยวจะแบบจะ
อ่า
อืม
ชี้แจงอย่างกระจ่างเลยในงานครับ
ครับ
หรอต้องเข้าไปดูเท่านั้นถึง
ต้องเข้าครับ
ต้องเข้าไป
จะเข้าใจว่าธีมนี้
ไม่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 มีบัตรใช่
ดูครับ
คืออะไร
ไหมฮะ
เออ
มี
มี
งั้นงั้นงั้นอดนะฮะ
มีอยู่
โอเคโอเค
เออ
อ่ะแล้วหยิ่นวอร์ตีความเป็นแบบไหนถ้าบอกว่าแล้วแต่คนจะตีความ
ก็อย่างอย่างตัวอย่างที่เป็นรูปเนี่ยมันมันเหมือนแบบเป็นครอบครัวในฝันของใครหลายๆคนนะครับก็ก็นั่นแหละก็เป็นอย่างหนึ่งของความฝันของชีวิตคนที่มันเกิดขึ้น ว่าอนาคตเราอยากจะเป็นแบบนี้
อืม
เราอยากจะมีแบบนี้ทุกคนมีสิทธิ์จะฝันนะฮะใช่ครับ
อย่างหยิ่นก็คือเข้าบ้านเลยนะมีใส่ผ้ากันปงกันเปื้อนมีแบบอะไรอย่างนี้เลยนะนี่คือความฝันเหรอคะ
เย็บปักถักร้อยนะ เข้าบ้านเป็นอุดมคตินะ
ใช่ครับเป็นความฝันก็คืออย่างอย่างธีมเนี้ยก็เป็นธีมที่อ่ะก็จะมีแฟนๆบางกลุ่มที่ฝันเช่นกันอะไรก็อยากให้มีความเป็นแบบวอยินเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบสร้างเราก็สร้างให้ในฝันไปเลย
อ่า อืม อืม
อ้าวสมใจพี่วอเลยนะวอยินนะ
ก็ feel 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 นั้นก็
อุ้ย ไม่ได้บอกนะ
เว้ย
โอ้
<laughs> ก็จะเป็นประมาณนั้นครับใช่
เออ
ครับ
เอาแล้วของคุณวอคืออะไรคะ
เออ
ไม่เห็นมองไม่เห็น
ผมเป็น
เป็นพ่อหนุ่มนักธุรกิจ
โอ
หนุ่มนักธุรกิจ
พัน
้
ครับ
ล้านปะ
อ่า
นี่อ่านหนังสือพิมพ์กลับด้านหรือเปล่าเนี่ย
โอ้แล้วเราเก่งภาษาอังกฤษเลยดิ
ไม่ใช่นะฮะ เก่งๆเลยดู
เราเล่น
เออ
ครับ
อันนั้นก็อันนั้นก็ชีวิตในฝันของคุณวอเหมือนกัน
ภาษาเยอรมันด้วย ไม่น่าไม่น่าจะใช่
น่าจะใช่
<laughs> อาจจะเป็นฝันของคนอื่น
เออ
แต่แต่เราเนี่ยการทำงานประจำเนี่ยเราบอกแล้วว่าอาจจะไม่เหมาะกับเราใช่
อ่า
ว่าในโปสเตอร์คือมีลูกๆของคุณสองคนด้วย
อ่าใช่ครับ
ใช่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 ก็นั่นแหละครับเป็นเป็นตัวเหมือนเหมือนตัวแทนในการนำเสนอครอบครัวที่มีความสุขอะแบบครอบครัวที่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็นั่นแหละจริงๆมีครอบครัวที่ดีมีมีมี
ครับ
partner คู่ชีวิตที่ดีแล้วมันก็เป็นความฝันของทุกคนแหละทุกคนก็อยากจะมีชีวิตที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
อืม
ยกเว้นแล้วกันยกเว้นคนที่อยากอยู่คนเดียวอาจอาจจะไม่ทุกคนขนาดนั้นก็ก็ประมาณนั้นครับ
เท่ากับว่างานวันนี้ก็เหมือนเติมเต็มความฝันให้แฟนๆด้วยไหมคะ
ใช่ความฝันของทุกคนเลยครับ ว่าแบบว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่นั่นแหละ ทุกคนมีความฝัน แล้วก็อันนี้เป็น part part หนึ่งของความฝันของใครหลาย ๆ คนครับ
ระหว่าง part เล่นเกมกับ part ร้องเพลงโชว์อะอันไหนสำหรับเรารู้สึกว่ามันท้าทายสำหรับงานครั้งเนี้ย
ผมว่าทั้งคู่นะแต่ว่าที่ที่แปลกใหม่อ่ะจะเป็นจะเป็นกิจกรรม
เหรอ อืม
ที่ที่ที่ท้าทายเรามากๆเพราะว่าอย่างเช่นโชว์เนี่ยในคอนเสิร์ตน่ะมันมีอะไรที่แบบท้าทายเราเราเยอะแล้ว แล้วก็ในนี้มันก็จะอาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกันที่เราเคยทำที่เราเคยเคยฝึกฝนมา แต่ในเกมเนี่ยก็คือ
เกมท้าทายผมว่ายังไงเกมก็น่าจะท้าทายพวกเราเพราะว่าคือคืออย่างนี้คือตอนที่เราซ้อม
ใช่ท้าทาย มาก
run กันเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เราอ่ะออกไป run จริงๆตอนประมาณแบบเกือบห้าทุ่มอ่ะแล้วก็เสร็จตีหนึ่งกว่าๆกับตีสอง
โอ้
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคลียร์ part เกมแล้วเขาไล่ให้เรามาหลบตัวในห้องเพื่อไม่ให้เห็นข้อมูล
อ่า
อะไรเลยเพราะฉะนั้นนี่แหละท้าทายตรงนี้แหละครับ
อืมเรียกว่าถ้าคุณเคยไปงาน fan meet ที่อื่นเห็นเกมนั้นเกมนี้ไม่มีที่นี่แน่นอนที่นี่จะแบบ
ไม่มีครับนี่นี่นี่แบบใช่เหมือนเหมือนเขาอยากให้ความแตกต่าง
ๆอ่าใช่
อ่า
ก็ก็ได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยแหละครับของการทำ fan meet เพราะว่าเราเราทำกันเองอะไรเงี้ยก็ก็ออกจาก
อืม
fan meet ทั่วไปนิดหน่อย
อ่าแฟนๆจะได้มีส่วนร่วมอะไรกับเราเล่นเกมอะไรพวกนี้ไหม เผื่อเขาจะได้เตรียมตัวอะไรอย่างงี้
เยอะ
มีเตรียม
เยอะ
มีเหรอ
เตรียมใจไปด้วยบางทีคุณอาจจะ เป็นผู้โชคดีไม่รู้ตัวนะฮะ ใช่ครับ
อืม แค่เตรียมตัวคือแบบอาจจะได้ขึ้นไปบนเวทีกับเราด้วย
เตรียม ใช่เตรียมไหวพริบด้วยนะฮะ
เตรียมไหวพริบเตรียมอะไรให้พร้อมครับแล้วก็ผมพูดผมพูดพี่คิดพูดตั้งแต่ในซาวแล้วแบบมันมีรางวัลที่ทุกคนแบบสำหรับแฟนๆแล้วกันจะต้องชื่นชอบรางวัลนี้มากๆแต่ว่าไม่ได้แบบจับแล้วแจกนะมันเป็นแบบ
อ่า
จับแล้วมีโอกาสขึ้นได้มาเล่นเพื่อเราต้องใช้ความสามารถตัวเองเพื่อเล่นให้มันได้มันด้วยนะครับ
อ่าแล้วของรางวัลคือตั๋วเครื่องบินไปกลับมาลดีฟอย่างนี้ป่ะ
อ่าไป
หุ้นหุ้นส่วน
หุ้นส่วนใครครับ วาย ดับเบิลยูพีบี
อันวิว
อะไรนะ
อันวิว
หุ้นส่วนอันวิว ดีเลยมาช่วยแบกคอร์สหน่อย
งั้นบอกตรงนี้เลยคุณจะออมมือให้แฟนๆไหมบนเวทีเนี่ยคุณจะออมมือให้เขา
อืมอันนี้เนี่ยผมทำเต็มที่อยู่แล้วครับเกมเกมคือเกมนะครับเราจะทำเต็มที่
เราจะไปออมมือคือการดูถูก
อืม
แต่แฟนๆเราเป็นคนเก่ง
ครับ
อ่า
เราจะไม่ดูถูกใครทั้งนั้น
ใช่เราจะทำเต็มที่ครับ
เออ เอออีกอีกนิดนึงมันคือ featuring Jack and Joker You Feel My Heart
อืม
ยังไงสิ
ก็แน่นอนอยู่แล้วต้องต้อง ต้องมีความเป็นแจ็คและความเป็นโจ๊กและ ในเรื่องอ่ะเราก็ไม่ได้ ไม่ได้แสดงกันสองคนครับผมใช่มันก็จะอาจจะมี
อ่า
อะไรมาเซอร์ไพรส์
อืม
ต่อไปในธีม part ของ ในซีรีส์อะครับ
เขาจะมาในรูปแบบไหนอะไรยังไงบอกได้ไหมหรือยังไง
อย่างต้องไปดูต้องไปดูในงานครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
แต่เราจะทำให้ตื่นเต้นเองครับ
เพราะหกโมงคุณจะมาจอยบนเวทีไหม
ยังไง
เอ้ย
อะไรนะครับ
เดอะแก๊งจะมาจอยบนเวที
อุ้ยเดี๋ยวแก๊งจะมาเหรอ
มาไหมอ่ะมันฟีขนาดนี้แล้วนะ
ไม่เห็นใครมาเลยแย่แล้ว
เขาเห็นกันหมดแล้วเมื่อวานเห็นบ้างไปหมดแล้ว
โอเคไม่เหรอ ไม่ทันละอะไรวะ
เออ
มีแต่ในรูปแบบไหนต้องต้องดูครับแล้วรับรองว่าสนุกและมันแน่ๆฮะ
อืม
แล้วสำหรับคนแฟนๆที่เป็นแบบแจ็คแอนด์โจ๊กเกอร์จะเข้าใจเลยจะแบบโอเคนี่แหละ feat แล้วถูกต้อง
อ่า
ใช่ต้องดูซีรีส์ครับ
เออเหมือนพาแฟนๆย้อนกลับไปในบรรยากาศของซีรีส์อีกครั้งเนาะ
ใช่เราเพิ่งเราเพิ่งจบมาได้หนึ่งอาทิตย์
สอง หนึ่งเหรอสองวะสอง
อ่า
สองแล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้วันจันทร์ปะ
อาทิตย์แล้ว พรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
พรุ่งนี้วันอาทิตย์เอาละ
อาทิตย์
ไปหมดแล้วนะ อีกก็นั่นแหละก็ประมาณคร่าวๆเกือบสองอาทิตย์ครับก็บรรยากาศยังใหม่อยู่แต่ว่าจะพาแฟนๆกลับไปให้คิดถึงอีกหนึ่งรอบ
อ่า
อยากย้อนกลับไปถึง feedback ซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงคะพอใจไหมสำหรับเรา
สำหรับผมพอใจมากเพราะว่าเพราะว่า เราทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับเท่าที่ เราจะทำได้แล้วแล้วก็อ่ะแฟนๆมีการตอบรับมีการพูดถึงแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเขาได้อะไรกลับไปอ่ะได้ความสนุกได้ความอะไรกลับไปแค่แค่นี้คือคือ คือผมผมเรียกว่าผมสำเร็จแล้วใช่ฮะ
เช่นกันครับก็คือหลายๆคนแล้วกันก็คือดูชื่นชอบแล้วก็ดูก็มี แฟนแฟนหนังแล้วกันแฟนซีรีส์ที่อาจจะแบบชื่นชอบ ตัวซีรีส์อ่ะหมายถึงว่าแบบไม่ได้ตามเราต่อแล้วว่าได้รับคำชมมันก็คือผมว่าก็ complete แล้วนะในฐานะนักแสดงครับ
อืม วันนี้ก็คือเลยใส่เสื้อมาด้วยเสื้อซีรีส์
อ่า
เป็นเสื้อที่ที่เราขายอยู่
เฉพาะในงานครับผมเป็น
ในในงานครับ
merchandise นะฮะก็
ใช่ก็จะอันนี้เป็นลายโจ๊กเกอร์ ลายแจ็ค วาดโดยเอกอัคระ
ศิลปินนะ
ครับ
นามว่า
ในอนาคตนะครับ ไม่รู้จะได้ไหม อ่าวาดวาดวาดโดย
ยังยังยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ผม ยังยังมีอยู่ครับ
ยัง ยังมีชีวิตอยู่
คนใกล้ตัวเลยอยู่อยู่ใกล้ตัวคุณมากเลย
ใกล้ตัว อ๋อ
เออ present หน่อย
เขาเป็นเสื้อลายลายอันนี้เป็นลายโจ๊กเกอร์ครับ แล้วก็อันนี้เป็นลายแจ็คก็คือก็คือเป็นการ์ด แบบว่าแทนแทนแทนเราเป็นการ์ดเพราะว่าเราก็มีชื่อชื่ออยู่ในการ์ด สำหรับไพ่เหมือนกันครับ แล้วก็มี merchandise ที่เป็นการ์ดขายในงานด้วยครับ ก็จะเป็นลายแบบนี้เลย ก็มี แล้วก็จะมีมีนอกเหนือจาก แจ็คกับโจ๊กเกอร์ก็จะมีคิงกับควีนในนั้นด้วย ก็ก็ใครอยากสะสมก็เชิญได้เลยครับ
เพราะมันเป็นลายที่มันออกแบบได้เนาะที่วาดได้
อืมใช่ใช่ใช่
ก็ประมาณนั้น
merchandise มีใบสั่งนะคะของคุณตำรวจจับสาววาย
อุ้ย
เออ
แซวน้อง
น่าสนใจ
เออ
ถ้าผมไปเขียนใบสั่งรอดีกว่า
เป็นไงคะกับการทำหน้าที่ตรวจจับสาววายสนุกไหม
สนุกครับแต่ว่ายิ่งสู้เหมือนยิ่งแพ้
ยอมรับแล้วเหรอว่าเราแพ้ตรงนี้
ผมผมผมสู้ไม่ได้เลยครับ
หรอ
สาววายจะแบบว่า
เออ
คือตอนเนี้ย
อืม
วิธีการเดินเราสมมติว่ามีแปดทิศแล้วกันนะเราเดินหน้าซ้ายขวาแปดทิศเนี่ย
อ่า
เดินไปทางไหนผมก็แพ้
อ่า
เช่น อุ๊ยยืนใกล้ๆกันหน่อย ถ้าเป็นเพื่อนกันทำไมจะถ่ายรูปด้วยกันไม่ได้เราไม่แซวหรอก
เออ
ไม่แซวแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ใกล้ๆกันถ่ายรูปปุ๊บโอ๊ยลงรูปคู่กันด้วยแบบเป็นอะไรกันวะเนี่ย
อ่า
เออ
คือเดินทางไหนก็ผิดงั้นผมไม่สู้ด้วยแหละ
เพราะเราเป็นตัวคนเดียวหรือเปล่า
โอ้คนเดียว
ใช่ อย่ามาพูดว่าเรา <laughs> อย่ามาพูดว่าเราครับ
อ๋ออันนี้สาย
เขาบอกว่านี่เป็นคนจับส่วนนั้นเป็นคนประกันตัว
ผมแบบ มากันหมดทุกคนนะฮะ
ผมผมผมสายช็อตครับ
เออ มันมันมีความสุขยังไงการการได้แซวแฟน
สนุกครับผมมีผม มีความสุขมากเลยได้ได้ได้หยิกหลังได้แบบได้ได้แกล้งพี่ๆเขาอะไรเงี้ย
ๆได้อีกหลัง อ่า
มันมีอันนึงที่เขาโพสต์มาว่าแบบ อะไรนะมีแฟนๆตกคนใหม่ได้เยอะเลยอะไรเงี้ยแนะนำให้ไปดูผลงานหยิ่นวอร์
อ่า
ซึ่งเป็นผลงานที่พี่ๆเขาแต่งขึ้นมาเองอะไรเงี้ย
อ๋ออันไหนที่เราเล่นนะ
ผม ผมก็เลยไปคอมเมนต์ว่าไม่มีเรื่องไหนผมเคยเล่นเลยนะครับ
เออ
ก็ก็สนุกดีอะได้ช็อต feel เขา
เออฝ่ายคนประกันตัวล่ะคุณมีความสุขยังไงหรอ
ผมเห็นเขามีความสุข ผมก็มีความสุขอ่าจริงๆมันมันมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยนะ
อ่า
เรา
อ่า
อย่างเช่น ไอ้ fic ต่างๆที่ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะเราไม่เคยแสดงมาก่อนอันนั้นเขาแต่งแบบเขาเขาต้องเก่งมากเลยนะแสดงว่าเขาต้องอาศัยจินตนาการที่แบบ
ใช่
กว้างไกลมากๆนี่นี่เรากำลังฝึกฝนอนาคตของชาตินะครับ
อ่า
การจินตนาการ
ใช่
ที่สำคัญ
อืม
ยืนห่างกันแค่ไหนเขาสามารถจินตนาการให้เราแบบอุ๊ยมีกุ้งกิ้งกันได้เนี่ย
เออ
คือเป็นการพัฒนาสมองอย่างหนึ่งเลยนะครับ แล้วแล้วเราผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นนักเขียนในอนาคตเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกมากนะครับ
เออ
คุณคือเรื่องของอัครศิลปินนักแข่ง
ครับผม
แต่มันเป็นการเฉลยเหมือนกันนะว่าคุณไปอ่าน fic ตัวเองมาเนี่ย
ไม่เอา
อ่านด้วยเหรอ
ไม่
ว้าแย่แล้วโป๊ะอ่า
ไม่ ไม่
อ่า
คำนำเฉย
โอ้โหแต่ก็ดีครับถือว่าคือในทางแกล้งๆกันอะไรเงี้ยข้อดีก็มีครับพอพี่ๆเขาได้ฝึกบริหารสมองเนี่ย
ๆอ่า
สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่เป็นเลยคืออัลไซเมอร์
อ่า
เฮ้ยคุณไม่ไม่ถึงวัยนั้นเปล่า
นะฮะ สมมุติไงเพราะว่าถ้าเกิดเราได้บริหารสมองไปเรื่อยๆสมองเราจะแข็งแรงเออจินตนาการเงี้ยก็ก็ดีครับก็ยินดีด้วย
อ่า มีข้อดีเสมอครับ
ครับผม
มีเตรียมให้รางวงรางวัลเขาไหมแฟนๆว่า
คัดไม่ได้เลยแบบว่าเลือกเรื่องไม่ถูกเลือกไม่ถูกครับ
อ่านเรื่องไหนจมูกก็บานหมดเนาะ
อุ้ยยังไงครับ
เป็นไงครับฟินแล้วหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ปึ๊บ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 
ฟินแล้วต้องแบบ <laughs> น่าสนใจ
เอออ่ะ
นอกจากนี้แล้วล่าสุดเราเพิ่งปล่อยเพลงมา เพลงนี้เราจะได้เห็นที่นี่ไหมคะ
โอ้ย
โอ้ยอันนี้ไง
แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> มันต้องแน่นอนอยู่แล้วครับผม
ครับ ฮะก็ก็ปี
ปีหนึ่งแล้วมั้งครับ
ปีหนึ่งปีหนึ่งครับ
ใช่ครับโหจริงๆถ้าเกิดเราจะมีเพลงคู่เนี่ยแต่ผมจะรู้สึกแล้วว่าเออมันเป็นปีใหม่แล้วนะ
อ่า
เราเราจะปล่อยช่วงช่วงปลายปีตลอดเลยอะไรเงี้ยครับก็เออปีหนึ่งมันผ่านไปไวเหมือนกัน
อืม ครับ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อกี้ขึ้นไป sound check ปีที่แล้วอะยังจำเนื้อไม่ได้เลยจริงมันมันผ่านไปไวมากเพราะไม่ได้ร้องบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ปล่อยมาอีกแล้ว
อืม
เออโหแล้วเรามีกันกี่เพลงแล้วสี่ใช่ปะที่เป็นเพลงคู่อะ
อืมประมาณนั้นครับประมาณนั้น
โอ้เยอะเยอะโอ้โหก็สี่อย่างต่ำๆก็สี่ปีแล้วครับ
ครับ
อ่าซึ่ง fan meet นี้จะเป็นครั้งแรกที่ได้โชว์แบบต่อหน้าแฟนๆเลยปะ
ต่อหน้าแฟน
อ่า
นอกจากที่ไป
อาจนอกจากรายการใช่ไหมครับใช่ครับ
อ่ารายการ อืม
อืม
ท่าเต้นเป๊ะหรือยัง
เป๊ะ
เป๊ะมาก
เป๊ะเวอร์ครับเป๊ะมาก
ๆเป๊ะ
เป๊ะมาก
ก็มาดันบาร์อยู่แล้วมา
มาคือคือหยิ่นวอร์ผู้ซอฟต์พาวเวอร์วงการ T-Pop อยู่แล้วครับ
หรอ
ไม่ใช่ครับผมเป็นมันเป็นโจ๊กนะครับอย่าอย่าเอาไปแบบว่า cap แค่เฉพาะนั้นนะฮะ
เออ
ผมตายได้เลยนะครับ
เออแต่แต่อยากรู้ว่าแบบด้วยความที่ mood ซีรีส์อะเนาะถ้าถ้าแบบ mood ซีรีส์มันดู dark มากเลยแต่เพลงมาสดใสสดใสมันแบบอะไรยังไงทำไมต้องแบบ
สดใส
อืมมันจริงๆมันไม่เป็นเพลงที่เกี่ยวกับซีรีส์แหละครับ
อ่า
มันมันเป็นเพลงที่ที่ที่ทำกันเอง
อ่าอ่า
ซึ่งเพลงที่ทำกันเองส่วนมากเราจะร้องในอีเวนต์ซะส่วนมากอยู่แล้วเราก็เลยเน้นทำให้มันสนุกดีกว่าเพราะว่าแฟนๆได้เจอหน้างานเขาก็จะได้จอยไปกับเรา
อ่า อืม
อืม
ได้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ครับผมซึ่งถ้าเกิดท่าเต้นมันจำได้ง่ายๆเขาก็อาจจะแบบโยกตามอะไรกับเราได้ด้วยหน่อย
อ่า
อืม
โจทย์แรกมันคือยังไงคะกับเพลงนี้
ก็
ค่ะ
ก็ก็ส่งก็ทางทางทีมก็ส่ง อะไรที่เป็นหยิ่นวอร์ไปครับ ก็คือความคลุมเครืออะไรต่างๆ คุณจะคุณจะดูได้เลยว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมันเป็นความคลุมเครือแบบ
มันมีงาน
อ้อนไม่เก่ง
อ่า
เปิดตัวได้แล้ว เปิดเออตัวได้ยังอะไรเงี้ย รักไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีความทุกเพลงที่ที่ทุกคนฟังจะมีคำถามเกิดขึ้นว่า
อ่ะ
เอ๊ะ มันใช่เหรอวะอะไรอย่างงี้อ่า
แล้วก็ทีนี้ก็ปล่อยให้สมองพี่ได้ทำงานต่อ
<laughs>
กันเลยเราก็วกกลับเข้ามาอีกแล้ว
ครับ
นะฮะ
อ่ะพรุ่งนี้ใครรับหน้าที่แบบร้องนำใคร main dance main vocal ไหมมีไหมมีไหม
main main dance อ่ะต้อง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 ยกให้เขาเลยนะ
โอ้ย
เขามีมีล็อกข้อมีล็อกล็อกผ้าอะไรอย่างเงี้ย
คุณพี่คุณพี่ทำเป็นชมผมคุณพี่แบบสะบัดอยู่อย่างงี้คุณพี่คุณพี่ล็อกใหญ่
เออ เอาจริงเราเราแบบ เราแบบพัฒนาขึ้นเยอะอะเอาจริงการเต้นอ่ะ ก็คือ
ๆคือถ้าเกิดฝึกอ่ะ
เอางี้กล้าพูดหน่อยเร็ว
เออเอาสิ
ก็ถ้าฝึกอะคือยังไง
คือถ้าเกิดฝึกมาตั้งแต่ต้นน่ะแบบไม่หยิบโยงอ่ะ
อ่ะ
เออ
ไม่อะไรเงี้ยคือผมว่า
มันจะเป็นยังไงเราจะไปยืนอยู่ตรงไหน
คือวงการ T-pop
มาม่า
มีอยู่แล้วมาม่างานมาม่าเกาเกาหลีนี่คือหยิ่นวอร์ละ
ไม่รู้
อ่า ต้องแล้วนะ
คือ คือเดินเข้าไปศิลปินเขาลุกขึ้นตบมืออยู่อย่างเงี้ย
โอ้
รับรางวัลรับรางวัลรับรับรางวัลมาม่าหน่อย
อารามอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากไป ไป Photoshop ใส่ด้วยนะฮะ
โอ้
ครับผมหยิ่นวอร์
ก็โอเคนะเลยอะ
ขับเคลื่อนวงการ T-Pop
อยู่แล้วนี่เมื่อกี้คุณเหยียบไปยันเคป๊อปแล้วนะครับเนี่ย
อุ้ย
ไม่ได้เอาทีเอาตรงนี้ก่อน Life is but a dream ครับ
ครับ เป็นแค่ฝันนะฮะ
เป็นความฝันนะฮะ
เออ
มี live stream ด้วยใช่ไหมวันนี้
อ๋อใช่ครับมีมีทางไลฟ์ด้วย
ใช่ครับ ก็ฝากนะครับ ใครใครที่แบบว่า มาไม่ได้แล้วกันติดภารกิจอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีบัตรไลฟ์ดูผ่านหน้าจอได้ ผมว่าสนุกเช่นกัน แล้วผมจะพยายามทำให้สนุกไปถึงคนดูที่อยู่ในจอแล้วบัตรไลฟ์ของเราเนี่ยสามารถแบบว่าเก็บไว้ไปดูได้ด้วยเวลาที่คุณว่างใช่ครับ
ได้เจ็ดวัน
ได้เจ็ดวัน
แต่ว่าผมไม่ชัวร์ว่าเขาปิดตอนไหนเพราะมันจะเริ่มแล้ว อาจจะอาจจะอาจจะใกล้ปิดแล้วครับอาจจะปิดบ่ายสามไหมไม่รู้ยังไงก็ฝากด้วยครับคนคนคนที่ทางบ้านก็ไม่เหงาแน่นอนเราจะไม่ทิ้งคุณไว้ข้างหลังนะครับ
อ่า ครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ ครับ
แต่เราจะทิ้งไว้ข้างหน้า
หาที่แสงเหนือ
ทริปแสงเหนือ
เริ่มอยากดำเนินการได้ยังตอนนี้
นี่
เอ่อมีมีมีแพลนๆกันไปแล้วครับใช่ก็
จะเล่าค่ะจะเล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเราถ่ายรูปให้ดูแล้วกัน
ได้ครับ
อืม
เออรอนะ
รอนะ
แสงเหนือพัทยาอะไรเงี้ย
โอ้ตกหมึกเลยอ่ะ
เขียวเขียวเต็มเลยนะครับ
โอเคงั้นฝาก spoil ถึงแฟนๆวันนี้เลยละกันว่าเขาจะได้รับอะไรความสนุกบ้างทั้งหน้าจอทั้ง
สนุกและ
ออนไลน์ เออ
ผมเรียกเรียกเรียกว่าครบรสดีกว่า ก็คือก็คือมันเป็นครั้งแรกของเราที่ที่จัดแฟนมิตในไทย
ครับ
แล้วเราทำทำแบบเต็มที่มากๆ ผมผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยแฟนมิตครั้งเนี้ยครับว่าอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็รอสนุกไปพร้อมกับพวกเราฮะ
ได้เลยครับเช่นกันเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ